สวัสดีค่ะ หน้าร้อนมาถึงแล้ว ทุเรียนออกแล้ว มีกล่องใส่ทุเรียนกันหรือยังคะ วันนี้นะคะ Kasbox มีกล่องทุเรียนคอลเลกชันสุดพิเศษมานำเสนอค่ะ ทั้งสองกล่องนี้นะคะ มีขนาดกล่องเท่ากันค่ะ คือขนาดกล่องกว้าง 25 ยาว 27 และสูง 30 เซนค่ะ โดยใน 1 กล่องนะคะ สามารถบรรจุทุเรียนได้ 1 ลูก และรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมค่ะ ข้อมูลที่จำเป็นที่อยู่บนกล่องนะคะ เราใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือผู้รับผู้ส่ง ประโยชน์ของการทานทุเรียนค่ะ วิธีการดูทุเรียนสุก และวิธีการปอกทุเรียนค่ะ โดยกล่องทุเรียนของเราทุกกล่องนะคะ มีการเจาะรูระบายอากาศไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อรักษาความสดใหม่ของทุเรียนค่ะ ส่วนด้านข้างที่เห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นรูสำหรับหิ้วยกค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆกับการขนส่ง จะขายหน้าสวนหรือขายออนไลน์ ก็ยิ่งสะดวกสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามี 2 คอลเลกชันให้เลือกค่ะ 1. พรีเมียมทุเรียนค่ะ เป็นการพิมพ์ลงบนกระดาษสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมค่ะ 2. คอลเลกชัน We Love ทุเรียนค่ะ เป็นการพิมพ์สีดำเขียวลงบนกระดาษสีน้ำตาล ให้ความรู้สึกรักโลกค่ะ ใครชอบลายไหนก็กดสั่งลงตะกร้าได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ Kasbox ส่งความสุขจากสวนถึงมือทุกท่านค่ะ